วันนี้ Cmulator พามาประกอบเครื่องยนต์ใน Car Mechanic Simulator สองพันยี่สิบเอ็ด จะยากง่ายแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมาคือเครื่องยนต์ของรถคันนี้ที่เสียหายไปยันเสื้อสูบครับ ก็เลยต้องรื้อเครื่องยนต์ออกมาทุกชิ้น แต่ไหนๆรื้อมาขนาดนี้เลยจะเบิกอะไหล่ใหม่ทุกชิ้นมาประกอบให้ดูกันไปเลย แต่เรายังไม่มีแท่นประกอบเครื่องยนต์ครับ ต้องไปปลดล็อกก่อน เราจะได้มาทั้งแท่นประกอบและแท่นยกวางเครื่องด้วยเลย อุปกรณ์พร้อมแล้วก็ไปเริ่มประกอบกัน คลิกเลือกเครื่องยนต์รุ่นที่เราต้องการประกอบ รถคันนี้จะเป็นเครื่อง หก สูบแถวเรียงแบบ Double Overhead Camshaft ก็คือจะมี Camshaft อยู่ด้านบนตรงนี้ สอง ฝั่งครับ ขั้นตอนแรกเริ่มจากยึดเสื้อสูบเข้ากับแท่น จริงๆ ถามว่าประกอบที่รถได้ไหม ได้เหมือนกันครับ แต่เราต้องคอยเอารถขึ้นห้อย เวลาจะประกอบชิ้นส่วนที่อยู่ด้านล่างเครื่องอย่างเช่นข้อเหวี่ยง แต่ถ้าเป็นแท่นประกอบเครื่อง กดหมุนแท่นแล้วประกอบได้เลยจะประหยัดเวลากว่าเยอะครับ ต่อจากเสื้อสูบคือ crankshaft แล้วก็ตามด้วย crankshaft bearing cap จริงๆ คันนี้เครื่องยนต์ไม่ได้เสียหายทุกชิ้น แต่ผมจะเบิกใหม่ให้หมดตอนประกอบออกมาเพื่อนๆจะได้เห็นเครื่องยนต์สวยๆสมบูรณ์แบบครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนของการใส่ลูกสูบ เราสามารถกดใส่ทั้งลูกสูบและ rod cap ได้ทีเดียวเลย โดยที่ไม่ต้องขยับไปไหน ถ้าไม่ได้ใช้แท่นวางเครื่องต้องยกขึ้นยกลงหลายรอบ แนะนำให้ปลดล็อกแท่นประกอบไว้เลยครับ คุ้มค่าแน่นอน คันนี้ตอนรื้อดูเจอแหวนลูกสูบเสียหาย แต่ไม่ได้เสียทุกสูบ ผมจะเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยทั้งลูกสูบทั้งแหวน เสร็จจากลูกสูบก็ใส่อ่างน้ำมันเครื่องแล้วก็ยกฝาสูบมาวางได้เลยครับ มีน็อตที่ต้องขันทั้งหมด สิบสอง ตัว จริงๆ สามารถ up skill ขันน็อตให้เร็วขึ้นกว่านี้ได้ ที่เห็นอยู่จะเป็น speed การขันน็อตเดิมๆตั้งแต่เริ่มเกมเลย เพราะแต้ม up skill ผมเอาไปอัพอย่างอื่นหมดแล้วครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงโดยเฉพาะการใส่ camshaft มี camshaft cap สิบหก ตัวต้องขันน็อตทั้งหมด สามสิบสอง ตัวเลยทีเดียว ถ้าเป็นในชีวิตจริงน่าจะใช้เวลานานกว่านี้หลายเท่า เสร็จจาก camshaft ก็ใส่หัวเทียนให้เรียบร้อย ต่อมาคือฝั่งหน้าเครื่องจะเริ่มจากการใส่เฟือง camshaft ทั้งสองฝั่ง คันนี้เป็นคันแรกเลยที่ผมเจอโซ่ timing ครับ รถส่วนใหญ่ในเกมนี้เขาจะใช้เป็นสายพาน timing พอเป็นโซ่ก็จะมีส่วนประกอบที่เพิ่มขึ้นมาคือรางโซ่ สอง ชิ้นซ้ายขวาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาครอบ timing ได้เลย ชิ้นส่วนต่อไปจะประกอบค่อนข้างง่าย ขันน็อตไม่เยอะไล่ไปตั้งแต่crankshaft pulley ปั๊มน้ำ พูเล่ปั๊มน้ำ ไดชาร์จ ลูกรอก ปั๊ม power สายพานหน้าเครื่อง พัดลมหม้อน้ำ ตรงนี้เหมือนเป็นการพักก่อนที่เราจะมาเจอกับท่อร่วมไอเสียที่มีน็อตถึง ยี่สิบสี่ ตัวที่ต้องขัน ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนใจอยากกลับไป up skill ขันน็อตให้เร็วขึ้นซะแล้วครับ ไม่เป็นไรอดีตแก้ไขไม่ได้เดินหน้าต่ออย่างเดียว ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ เหลือแต่ชิ้นส่วนที่ประกอบง่ายๆ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของชุดคลัตช์เริ่มด้วย flywheel แผ่นคลัตช์จานกดคลัตช์และลูกปืนกดคลัตช์เสร็จแล้วก็ไปใส่ท่อร่วมไอดีลิ้นเร่งตามด้วยรางหัวฉีดก่อนจะปิดฝาครอบก็มาใส่โซ่เฟือง camshaft แล้วใส่ฝาครอบฝาสูบได้เลย เราก็จะมาถึงอย่างสุดท้ายนั่นก็คือคอยจุดระเบิดก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการประกอบครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ยกไปวางได้เลย ใช้แท่นวางเครื่อง กดเลือกเครื่องยนต์ที่เราประกอบก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์ของชิ้นส่วนเครื่องยนต์ทั้งหมดขึ้น ร้อย อยเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นแบบนี้ก็กดวางลงไปได้เลย อย่าลืมเติมน้ำมันเครื่องไม่งั้นจะกดส่งงานไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบลองติดเครื่องกัน แต่ต้องไปติดตั้งเกียร์กับเพลาขับพร้อมกับเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน รถคันนี้แบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังครับ เปลี่ยนแบตเสร็จไปลองสตาร์ทเครื่องกันเลย เสียงก็จะประมาณนี้ไปดู top speed ของรถคันนี้กันบ้าง รถคันนี้ top speed จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคครับ หลังจากลองขับใช้งานได้ปกติ เราก็ไปกดส่งงานรับเงินได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการประกอบเครื่อง อยากดูเครื่องยนต์แบบไหนอีกสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ ตอนนี้พร้อมประกอบมากๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้ Cmulator ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ